ท่านดร.วีระพงศ์เดชบุญ ท่านได้มาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 4 ตั้งแต่วันที่ 8 มกราคม พุทธศักราช 2558 ถึงปัจจุบันท่านมีผลงานสำคัญดังนี้ 1. จัดตั้งโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โอกาสทรงพระชนมายุ 60 พรรษา 2 เมษายน พุทธศักราช 2558
เมื่อชีวิตจะเดินทางไกล คิดจะทำอะไรดีๆ ก็จำเป็นต้องมีจุดหมายหัวใจสำคัญ
2. จัดตั้งกองทุนส่งเสริมการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 4 เพื่อเป็นสวัสดิการแก่ชาวสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 4 ด้วยทุนเริ่มต้น 500,000 บาท
จะมีชีวิตทำสิ่งสร้างสรรค์
3. จัดหาทุนสร้างบ้านเฉลิมพระเกียรติให้แก่นักเรียนจำนวน 4 หลังหลังละ 100,000 บาท
ก้าวตามให้ทันโลกที่เปลี่ยนไป
เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มีไมตรีจิตที่มุ่งหมายจะเป็นมิตรแท้พึ่งได้ของทุกคน
ในโอกาสทรงพระชนมายุ 88 พรรษา
จะค้นหาในสิ่ง
4. ปรับปรุงสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต
ฝัน ศรัทธา
4 เพื่อให้สามารถอำนวยความสะดวกในการทำงาน
ขยันและอดทน
และบริการสถานศึกษาให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น
ประกาศตัวตนที่ฉันภาคภูมิใจ อยากจะเติมเต็มภูมิปัญญา พัฒนาเยาวชนของไทย
5. ยกระดับการทำงานตามมาตรฐานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
ให้เด็กไทยมีการศึกษา
จากระดับดีเป็นระดับดีมาก
ก้าวไกลสู่สากล
6. ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน
การศึกษาขั้นต้นพื้นฐาน
สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต
สอนให้คนค้นพบตัวตน
4 มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศทุกกลุ่มสาระ
เยาวชนจะเป็นความหวังของชาติในวันใหม่
ทั้งระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และมัธยมศึกษาปีที่ 6
จะมีชีวิตทำสิ่งสร้างสรรค์ก้าวตามให้ทันโลกที่เปลี่ยนไป มีไมตรีจิตที่มุ่งหมายจะเป็นมิตรแท้พึ่งได้ของทุกคน จะค้นหาในสิ่ ที่ฝันศรัทธามุ่งมั่นขยันและอดทน คุณธรรมหลักการเหตุผล ประกาศตัวตนที่ฉันภาคภูมิใจ
7. พัฒนาครูทุกกลุ่มสาระจำนวน 3 ครั้ง เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนให้สูงยิ่งยิ่งขึ้น
เกียรติยศของสพท ใช้เวลาสั่งสมมานาน อุดมการณ์คือสิ่งที่ฉันยึดมั่นไว้ในใจ จะมีชีวิตทำสิ่งสร้างสรรค์ก้าวตามให้ทันโลกที่เปลี่ยนไป มีไมตรีจิตที่มุ่งหมายจะเป็นมิตรแท้พึ่งได้ของทุกคน จะค้นหาในสิ่งที่ฝันศรัทธามุ่งมั่นขยันและอดทน คุณธรรมหลักการเหตุผล ประกาศตัวตนที่ฉันภาคภูมิใจ
8. พัฒนาผู้บริหารสถานศึกษา โดยการพาไปศึกษาดูงานทั้งในและต่างประเทศ
ประกาศศักดิ์ศรี สพท. เวียงไกล เมื่อชีวิตจะเดินทางไกล คิดจะทำอะไรดีๆ ก็จำเป็นต้องมีจุดหมายหัวใจสำคัญ เกียรติยศของสพท ใช้เวลาสั่งสม
9. พัฒนาบุคลากรทางการศึกษาในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต
อุดมการณ์คือสิ่งที่ฉัน ยึดมั่นไว้ในใจ
4 โดยการปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติและศึกษาดูงาน
จะมีชีวิตทำสิ่งสร้างสรรค์ก้าวตามให้ทันโลกที่เปลี่ยนไป
รวมทั้งส่งไปศึกษาอบรม
มีไมตรีจิตที่มุ่งหมายจะเป็นมิตรแท้พึ่งได้ของทุกคน จะค้นหาในสิ่งที่ฝันศรัทธามุ่งมั่นขยันและอดทน
10. พัฒนาเครือข่ายทางการศึกษา
คุณธรรมหลักการเหตุผล
ทั้งองค์คณะบุคคล ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต
ประกาศตัวตน ที่ฉันภาคภูมิใจ
4 ทั้ง 3 องค์คณะและกรรมการสถานศึกษา
อยากจะเติมเต็มภูมิปัญญา พัฒนาเยาวชนของไทย ให้เด็กไทยมีการศึกษาก้าวไกลสู่สากล การศึกษาขั้นต้นพื้นฐาน สอนให้คนค้นพบตัวตน เยาวชนจะเป็นความหวังของชาติในวันใหม่
11. พัฒนาคุณภาพห้องสมุด โดยจัดหาหนังสือห้องสมุดให้กับโรงเรียนขนาดเล็กและขนาดกลาง
จะมีชีวิตทำสิ่งสร้างสรรค์ก้าวตามให้ทันโลกที่เปลี่ยนไป มีไมตรีจิตที่มุ่งหมายจะเป็นมิตรแท้
12.
พึ่งได้ของทุกคน
ปรับปรุงวิธีการทำงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต
จะค้นหาในสิ่งที่ฝัน
4ให้มีความสะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้น
ศรัทธามุ่งมั่นขยันและอดทน
13.
คุณธรรมหลักการเหตุผล
ตรวจเยี่ยมโรงเรียนเพื่อให้ขวัญกำลังใจทุกโรงเรียน
ประกาศตัวตนที่ฉันภาคภูมิใจ เกียรติยศของสพท ใช้เวลาสั่งสมมานาน อุดมการณ์คือสิ่งที่ฉันยึดมั่นไว้ในใจ เมื่อชีวิตจะเดินทางไกล คิดจะทำอะไรดีๆ ก็จำเป็นต้องมีจุดหมายหัวใจสำคัญ เกียรติยศของสพท ใช้เวลาสั่งสมมานาน อุดมการณ์คือสิ่งที่ฉันยึดมั่นไว้ในใจ จะมีชีวิตทำสิ่งสร้างสรรค์ก้าวตามให้ทันโลกที่เปลี่ยนไป มีไมตรีจิตที่มุ่งหมายจะเป็นมิตรแท้พึ่งได้ของทุกคน จะค้นหาในสิ่งที่ฝันศรัทธามุ่งมั่นขยันและอดทน คุณธรรมหลักการเหตุผล ประกาศตัวตนที่ฉันภาคภูมิใจ อยากจะเติมเต็มภูมิปัญญา พัฒนาเยาวชนของไทย
14 ปฏิบัติงานโดยยึดหลักธรรมาภิบาล และระเบียบแบบแผนของทางราชการให้ความรักความเมตตา
ให้เด็กไทยมีการศึกษา ก้าวไกลสู่สากล
และให้ความเป็นธรรมกับทุกคน
การศึกษาขั้นต้นพื้นฐาน
นอกจากนี้ยังได้พัฒนาและแก้ไขปัญหาให้กับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต
สอนให้คนค้นพบตัวตน
4 อีกมากมาย
เยาวชนจะเป็นความหวังของชาติในวันใหม่ จะมีชีวิตทำสิ่งสร้างสรรค์ก้าวตามให้ทันโลกที่เปลี่ยนไป มีไมตรีจิตที่มุ่งหมายจะเป็นมิตรแท้พึ่งได้ของทุกคน